สวัสดีครับ พี่จอร์จครับ วันนี้พี่จอร์จมีแล็ปท็อปขนาด 14 นิ้วจากค่าย Lenovo มานำเสนอ <laughs> มาขายแล้วแหละ เป็นเหมือนกับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ideapad Slim 3 อย่างถ้าใครอยู่ในวงการแล็ปท็อปของ Lenovo เนี่ยก็จะเรียกว่าเริ่มต้น Slim 3 Slim 5 Yoga อะไรอย่างนี้ แต่ Slim 3 ยุคเนี่ย มันก็มีประวัติอันยาวนานพัฒนามาหลายปี รูปทรงอะไรมันก็ดูแบบไม่ได้กะโหลกกะลามาก ก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปที่ค่อนข้างน่าใช้ในงบประมาณที่พอเพียงครับ อาจจะเหมาะสำหรับใครสำหรับนักศึกษา First Jobber First Jobber นี่ก็คือทำ present ส่งหัวหน้า ประชุมออนไลน์ แล้วก็ตัดต่องาน พื้นฐานนะ เวลาไปเก็บ research นอกสถานที่มีการถ่ายวิดีโอตัดต่ออะไรเงี้ยก็ทำได้ นักศึกษาก็ทำรายงานส่งอาจารย์ เรียนออนไลน์ Photoshop แต่งภาพ Illustrator แล้วก็ Premiere อะไรอย่างเงี้ย ถ้า layer มันไม่ได้หนักหน่วงมากเหมือนพวกยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ย มันก็เอาอยู่หมดครับตัวนี้เดี๋ยวพี่จอร์จให้ดูรูปทรง คร่าวๆ ใกล้ๆ คือจะเห็นว่า body มันก็จะมนๆ เห็นไหม feel มันเหมือน MacBook Air แต่ว่ามันจะหนากว่านิดนึงMacBook Air ก็จะบางกว่า ขอบมันจะมนๆ สวยๆ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะออกแหลมๆนะป๊อกแป๊ก <laughs> อันนี้ก็ดูแข็งแรงขึ้นนะ เป็น body PCABS ในเชิงอุตสาหกรรมนะ ไม่ได้กะโหลกกะลาอะไรมาก เรามาดู PDF ก็ตาม manual มันเนี่ยก็จะอธิบายลักษณะพอร์ต เบื้องต้นมันก็จะมี เสียบไฟ USB Type A Type C HDMI และรุ่นนี้ก็ยังมีตัวอ่าน SD card reader ด้วย ใครจะไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนะ นักศึกษาไปทำรายงานนอกสถานที่ พนักงาน First Jobber อย่างเงี้ย ไปถ่ายเก็บ research ส่งลูกค้าเนี่ย ถอดเมมมาก็ใส่ตัวนี้ได้เลย กลับมาดูที่เครื่องกันต่อครับ สเปคต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับ พวก RAM หรือเปล่า แรมอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น on board กับ SODIMM ครับ คือด้วยตัวเนื้อแท้ของมันแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็น RAM DDR5 bus 5,600 แต่เนื่องด้วยแพลตฟอร์มของเมนบอร์ดเนี่ยมันจะวิ่งแค่ 4,800 เราก็ระบุได้เลยว่าตัวนี้เป็นสเปค DDR5 4,800 แล้วกันครับ เพื่อความไม่สับสน อัปเกรดได้สูงสุด 24 กิกะไบต์ 24 กิกะไบต์นี่ก็ เพียงพอสำหรับงานระดับกลางอยู่แล้วครับ ตัว M.2 ตัวนี้มีข้อพิเศษคือมี 2 สล็อตครับ เป็นตัวสั้น 2242 สูงสุด แต่ละสล็อตเนี่ยใส่ได้1เทราไบต์ใครจะไปอัปเกรดอะไรเงี้ยก็ทำได้เลย คือในตัวมันเองตอนนี้ตอนที่ซื้อเนี่ยก็มีมาอยู่แล้ว 512นะสล็อตแรก สล็อตที่ 2 ก็คือว่างอยู่นะใครมีทุนทรัพย์หรืออยากอัปเกรด ก็ไปหาตัวสั้นมาใส่ได้นะครับ ระวังอย่าซื้อผิดครับ อย่าไปซื้อ 2280 นะ ตัวยาวเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ SD card reader เดี๋ยวจอให้ดูนี่ เห็นปะเห็นปะ อ่ะ ขนาดมาตรฐานครับ ถ่ายรูปเสร็จเอาการ์ดใส่โหลดภาพได้เลยครับ ไม่ต้องไปหาตัวแปลง เราย้อนกลับไปดู manual กันนิดนึง speaker เป็นแบบ 2 วัตต์คูณ 2 วัตต์ คือข้างละ 2 รวมกันก็เป็น 4 Dolby Audio ด้วย พี่จอร์จลองฟังละ เสียงค่อนข้างดีเลย ก็คือจะออกแหลมๆนิดนึง แล้วเป็นรุ่นสูงๆเนี่ยมันจะมีพวกเบสพวกอะไร กล้องหน้า ตัวนี้กล้องหน้าเนี่ย จะเป็น 720p ครับสำหรับ แล็ปท็อปเริ่มต้นเนี่ย 720p ก็เพียงพอครับ เห็นหน้าค่าตากัน แต่ว่ามันก็มีรุ่นอัปเกรดเป็น 1080 แต่รุ่นนี้ไม่ใช่ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้สเปคมันเป็น 60 วัตต์อาว นะครับ ก็คือ support Rapid Charge ด้วย Rapid Charge นี่ก็คือเสียบชาร์จ 15 ที อยู่ได้ 2 ชั่วโมง เนื่องจากตัวนี้เป็นมือ 2 มันผ่านรอบชาร์จแล้วประมาณ 14 รอบ แต่ Healthy เนี่ยมันยัง 100% อยู่ น้องๆก็วางใจได้ ตัวนี้ support ต่อ 3 จออิสระ รวมตัวมันเอง 1 จอ หรือว่า support 2 จอนอกผ่าน HDMI กับ Type C ครับ รู้สึกว่าเป็น 4K เป็น 4K ทั้ง 2 พอร์ตเลย การ support ต่อจอนอก แต่ว่า HDMI เนี่ยจะได้ที่ 30 เฮิรตซ์ ตัว Type C จะได้ที่ 60 เฮิรตซ์ Type C ใครไปต่อเนี่ยก็ไปหาสายแปลงเอา ตัว Power adapter 65 วัตต์ สเปคนี้เลย ตามรูปนี้เลยนี่ กระดาษยังไม่แกะเลย กระดาษที่ห่อมาตอนซื้อเนี่ย ใหม่ๆ กิ๊บๆเรามาดูสเปคจอภาพกันครับ สเปค ดู PDF ด้านบนนะ <laughs> ตัวนี้มี 2 ชนิดนะรุ่นท็อปสุดจะเป็น OLED แต่ด้วยราคานี้ก็คงไม่ได้ OLED หรอก ตัวที่อยู่กับพี่จอนี่เป็น IPS ครับ WUXGA คือขนาด 1920 คูณ 1200 คือมันจะ plus จากตัว Full HD เนี่ยไปทางสูง มันก็จะได้พื้นที่การทำงานที่มากขึ้น สาย Excel Photoshop อะไรเงี้ยมันเขาก็ชอบกัน มันก็จะได้พื้นที่การทำงานมากขึ้น ความสว่าง 300 nit นะครับ อัตราส่วน 16:10 ครับ Refresh Rate 60 Hz ก็เป็นขนาดทั่วไปครับของแล็ปท็อป Keyboard เป็นแบบมาตรฐาน 6 แถว 6 แถวมันคืออะไร 6 แถว 1 2 3 4 5 6ก็คือวางมือแบบมาตรฐานเลย ไม่บีบ อย่างถ้าเป็นพวกตระกูล 12 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ยมันก็จะบีบมาพิมพ์ไม่สนุกมาตรฐานนี่คือระยะมาตรฐานเลย ภาษาเป็นอังกฤษไทยสบายใจได้ครับแต่เหมือนกับเด็กรุ่นใหม่นี่ก็ภาษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีไฟใต้ Keyboard ครับ Backlight no ต่อครับมาดูกับน้ำหนักเครื่องครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ 1.3 โล 1.3 1.4 เลยครับประมาณนี้ครับสำหรับแล็ปท็อปไซส์เล็ก 1 โลกว่าๆไม่เกิน 1.5 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากครับ วัสดุเป็น PC ABS อย่างที่พี่จอร์จมีเกริ่นไปตอนแรกครับ ก็เป็นพลาสติกในเชิงอุตสาหกรรมนะฮะก็ดูดีครับไม่ได้ป๊อกแป๊ก สีสเปคนี้เป็นชื่อว่า Luna Grey Luna Grey มันก็จะออกเทาๆเงินเงินนะมาตรฐานครับดูแลง่ายมาพร้อมกับ Lenovo โลโก้ใหม่ พี่จอร์จฉับนี่ก็มีวูบวาบนะหมายถึงอยากเก็บไว้ใช้เอง ตัว Wi-Fi น่าจะเป็น Wi-Fi 6 นะครับ หรือ 7 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้หมดนะ True AIS อะไรอย่างเงี้ยพี่จอร์จเคยมีมือถือรุ่นเก่ายังตอนนั้นยังเป็น Wi-Fi 5เอ้ยอยู่ดีมันใช้ของ True ไม่ได้ อ๋อเพิ่งรู้ว่า True มันให้ใช้ 6 ขึ้นไปละAIS นี่ก็จะไป 7 แล้วมั้งมาดู PDF ด้านบนครับพอร์ตเชื่อมต่อแบบละเอียดเนี่ย Type A นี่ก็จะเป็น 3.2 Gen 1 วิ่ง 5 กิกเหมือนกัน แล้วก็ Type C ก็จะเป็น 3.2 Gen 1 เหมือนกันครับ วิ่ง 5 กิก แล้วก็ Support DisplayPort ด้วย คือไปหาสายต่อมานะ ก็ส่งสัญญาณภาพจาก Type C ไปออกจอภาพได้เลย แล้วก็ PD 3.0 ชาร์จได้ด้วยครับ โคตรเท่ HDMI 1.4 Headphone ก็ทั่วไปครับ Combo Audio Jack ประมาณนี้ครับ โอ้ น่าใช้ น่าใช้ รู้สึกพี่จอร์จตั้งราคาไว้ซื้อตรงเนี่ยหมื่นต้นๆเอง แล้วก็ผ่าน Shopee นี่ก็บวกคอมมิชชั่นขึ้นมานิดนึง ให้ดูรอบสุดท้ายทีหนึ่งรอบๆ ใช้ได้นี่รอบๆเป็นกล้องหน้าบ้างนี่กล้องหน้าได้ไหมฝากด้วยครับ ฝากด้วย ซื้อนี่ก็จะมีตัวเครื่อง Power adapter กระเป๋ารู้สึกเป็นกระเป๋าเป้ได้มั้ง หรือใครไม่ชอบกระเป๋าเป้ก็พี่จอก็ดูเป็นกระเป๋า business ให้นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ